หนึ่งไปแล้ว
ร้อง
พี่ไลยังไปรับพี่ไลยัง
เฮ้ยกินอย่ากินกิน
ต่อโฟกัสต่อโฟกัสต่อ
เอาต่อเอาต่อให้หมดก่อนเอาให้หมดเอาให้จบเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อน
ฟังฟัง
เออโอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไล่อยู่
ต่อต่อใครพูด
ยื้อไว้เขาเคนยื้อไว้เขาเคนยื้อไว้ไม่ต้องเรียกเพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้
ยอดเลยพี่บนยอด
เออยื้อไว้ยื้อไว้ไม่ต้องเรียกเพื่อน
ลงไปเลย
อยู่อยู่อยู่เยอะมาก
ใกล้อยู่ใกล้
เออดึงตำรวจไว้เพื่อนดึงตำรวจไว้เพื่อนดึงตำรวจไว้พี่เกตพอ
แม่จัดไอ้มอน
ซ้ายมึงซ้ายมึงซ้าย
ท้ายสนาม
แม่เข้ามือตัดไอ้เหี้ย
ได้ยินป่ะโบทางฝั่งซ้ายมึง
เสือไปจับดูดูไปขับโยกว่ะ
เอ็มือปืน
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่เฟซบุ๊กมึงหายไปไหนหมดอ่ะ
โดนโดนโดนตามอยู่นะ
แจ็คต่อพูดดิพูดต่อ
ไอ้อยู่กูได้อยู่มาแล้วแถวอะไรวะร้านเสื้อผ้าป่ะใช่ไหมมอน
ใช่ใช่
ใช่ไหมแจ็คพวกแบ็คแมนอะแบบบ้าแบบเพื่อน
เอาหนีไป อยู่
ตำรวจอยู่เสาสี่นะ
เหนื่อยแล้วมอนไม่ใช่แจ็ค
ตลอดเลยฟอร์ดฟอร์ดดักฟอร์ดดักฟอร์ดต้องดักนะ
โดน
ไอ้แจ๊คโดนชนไอ้แจ๊คโดนชน
อยู่
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
พูดต่ออยู่ไหนเปียกพูดต่อ
อยู่รอบคุกอยู่รอบคุกมันก็พูดอยู่รอบคุกรอบคุก
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
รอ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 
ตายตำรวจแตกหนึ่ง
พี่เห็นป่ะเดี๋ยวกูจะปล่อยตำรวจ
อยู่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 ไปไปไป
อยู่ให้วนเร็วๆวนช่วยกันเร็วๆช่วยกันเร็วๆช่วยกันเร็ว
วนอยู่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 
วนวนอยู่แล้วออกได้ไหม
ช่วยอยู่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 
แล้วตรงด้านหน้ามึงหักออกไปหลังหลังไอ้หลังร้านเสื้อผ้าดิไป
แล้วไปแล้วออกอยู่ออกอยู่รถจะพัง
แล้วสิบนาทีสิบนาทีสิบนาที
ตลอดพังนี้เอ็กซ์ตรีตุยนะรถกูใหม่วะ
เออรถมันควันขึ้นแล้วไอ้เหี้ยตลอนั่นน่ะ
โดนกูมันยีโดนกูหน้ากูแดงหน้ากูแดงหน้ากูแดง
เออหน้าแดงทุกทีใจมันเต้นแรงหรือไงสัตว์
ไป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 
พูดอะไรของมัน
จำได้มันคิดอย่างนั้นแหละไม่ต้องไปคิด
เออติดเลยติดเลย
ฟังฟังเปียกฟังไอ้แจ็คกี้เกมยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วตัดแล้วตัดแล้วตัดเรียบร้อยแล้วมากลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วกลับมาที่เดิม
เออแล้วนะ
เคสอื่นเคสอื่นไม่มีปัญหาใช่ไหมเคสแล้วจะเออแล้วจะเออแล้ว
เกียร์ทีเคสแรกแรกอ่ะ
แจ็คอยู่ไหน
ทีสิบนาทีไม่เกินสิบนาที
ข้อหมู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 
ฮัลโหลในวอลในวอลสองก็เออแล้วเนี่ยสิบสองก็เออแล้วสิบสอง
ใช่สิบสองสิบสามมาไปแล้ว
ร้อยกูลืมดู
ไอ้พูดต่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีมีมีพูดมา
กินนางเขา
มึงรอดไหมหรือว่ามึง
ช่วยช่วยต้องช่วยไอ้ข้อหมูวนข้อหมูอยู่กำลังจะออกไฮเวย์
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กำลังจะออกไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์กำลังจะออก
รถตลอดจะพังรถตลอดจะพัง
แจ๊กูจะบอกให้นะมึงยื้อตำรวจให้เพื่อนได้เยอะจัดเลยรู้ป่ะ
จัดเลย
มึงยื้อไว้น้องยื้อไว้น้องสวยแจ็คสวยยื้อไว้
ใช่ไหมแจ็ค
โดนหน้าคุกหน้าคุกโดนหน้าคุกโดนหน้าคุก
วนไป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 
ช่วยแจ็ค
ช่วยแจ็ครถพังแล้วรถพังแล้วหน้าคุก
ไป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 ดิไปดิรับเพื่อนดิรับเทรดดิรับเทรดดิรับเทรดดิ
ไปหาเพื่อน
สาวสี่มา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 
กำลังไปกำลังไป
หน้าคุกหน้าคุกมา
มึงฟังกูนะจังหวะเนี้ยแหละมึงเล่นตำรวจให้ยับเลยมึงชนชนแบบบึ้มบั้มจัมเบ้อย่าชนคนนะ
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบ
นข้างบนไฮเวย์ข้างบนไฮเวย์หน้าคุกบนไฮเวย์หน้าคุก
ไฮเวย์หน้าคุกไฮเวย์หน้าคุก
ล่ำเลย
ล่ำรถล่ำรถล่ำรถ
เตรียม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 
ยิงยิง มึงเอาเพื่อนดิลงลงแลมโบอยู่หน้าคุกแลมโบอยู่หน้าคุกมึงเอาดิ
แจ็คโกพี่แจ็คโก
จะออกครับพี่ผมจะออกพี่ผมจะออกพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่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 ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอ้ไม่ไป
ออกมาออกมาออกมาออกวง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 มาเร็วๆกลับมาเสาสี่กลับมาเสาสี่ออกวงมา
กูขอ recheck หน่อย
วิ่งไป
รถรถมันหาย
มีอะไรไก่ชุนอีก
เออรถมันหายสองคนแน่เลยเนี่ยทั้งพี่ไลท์ทั้งไอ้ชุน
เฮ้ยฮัลโหลใครมือว่างโทรหายไรหน่อยคนนึง
เออเออ
ไปรับไปรับ
เสาสี่กลับมาเสาสี่กลับมาเสาสี่กลับมา
เสาสี่กับเสาสี่กับฟังนะเสาสี่กับส่วนเปียกไปไปไปโรงพยาบาลเปียกไปโรงพยาบาลต่อ
เสาสี่รอเหมือนเดิมเพื่อนติดคุกเพื่อนติดคุกนะ
เสาสี่ไปเปียก
ไอ้โปโลหน้าที่เปียกโปโล
กำลังไปพี่ไปเมื่อกี้มาช่วยตัดไอ้แจ็คไงกำลังกลับ
มามาไม่เกินไม่เกินห้านาทีห้านาที
สิบอยู่นะผมรับพี่ไลท์นะพี่ไลท์ส่งโลมา
ไอหนึ่งเคสอื่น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 มึงอย่ามาแถวคุกนะเพราะว่าตลอเยอะมาก
เยอะตลอเยอะ
ตลอเยอะมากนะอย่ามาแถวคุกนะ
รอรอรับเพื่อนคุกนะเพื่อนติด
เจ็ดเจ็ดรับหน่อยนะเจ็ดได้ยินไหม
ได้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 
ไปไปรีบไปรับ เจอแล้ว
ไม่ไม่น่าเกินยี่สิบนะเคสแรก
ใครอะใครอะแท็กใครอะแท็กใคร
เฮ้ยใครอุ้มอยู่วะใครอุ้มอยู่มั่งกดบอลดิ
อุ้มอยู่ครับอุ้มอยู่กดกด
กูถามว่าแท็กข่าวใคร
เขาไหนพี่นี่แหละเพื่อนนี่แหละแต่เขา
เขาโดนล่มบ้าใครได้ข่าวมาบ้าน่าจะเพื่อนมัน
ใกล้แล้วน้องใกล้แล้วน้องชายใกล้แล้วไม่เกินยี่สิบไม่เกินยี่สิบนาทีไม่เกินสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
คนยลมีสิทธิ์ไหมจ้าคนยลมีสิทธิ์ไหมจ้า
เฝ้าไว้เฝ้าไว้กูซ่อมรถแป๊บเพื่อนรถควันออกว่ะ
มีงานทำไหมจ้า
เขาหัวไม่เจ็ดนาที
เออไม่มาไม่มี
เจ็ดนาทีเออ
แต่
เฮ้ยมันมันมีคนมันมีคนหอนในทวิตด้วยน้องดูดิไม่ว่างไล่ไม่ว่างไล่นะดูดิ
ไหน
เอาไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
ร้อง
ไปรับพี่ไลยังไปรับพี่ไลยัง
เฮ้ยจินอยากกินจิน
ต่อโฟกัสต่อโฟกัสต่อ
เอาต่อต่อให้หมดก่อนเอาให้หมดเอาให้จบเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อน
ฟังฟังมีใครไปรับพี่ไลยังมีใครไปรับพี่ไลยัง
ไอเจ็ดไอเจ็ดรับ
โอเคผมรับไปชนมาแล้วผมรับ
โฟกัสเนี่ยโฟกัสดีเดียว
มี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 
พี่น้องทำรถลบคู่กูงงจัด
โดนด้านนะ
ไล่เลยไล่เลยใช้ผิดอันนี้สัมผัส
กล่องกูอยู่ไหนวะ
อยู่แปด
พอพอไล่
ได้กล่องเดียวพี่
สวยสวยโฟกัสต่อโฟกัสต่อโฟกัสต่อ
ไอ้นี่ปืนใบโฟนอะไรเนี่ย
นี่ไม่ปืนอันนี้ไม่ปืน
ไอโฟนไม่ใช่ปืนครับไอโฟนโง่
เพื่อนเข้าคุกเพื่อนเข้าคุกอีกสองคนนะฟังฟังเพื่อนเพื่อนเข้าคุกอีกสองคน
โอเคโอเคโอเคพี่รอรับอยู่
เอาโว้ยไอ้ฟังกูนะกลับมาโฟกัสก่อนเกมยังไม่จบมึงมึงมึงไปเสาสี่อะไรให้ครบ
เสาสี่มา
ไอ้โปโลไก่เปียกกูพูดหลายรอบแล้วนะมึงเข้าเฝ้าโรงพยาบาลใช่ไหม
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่แต่ถ้าเพื่อนยังไม่เกมมันก็เพื่อนมันก็ยังไม่มาร
ออยู่รออยู่น้อง
แต่มีออรี่มาปวดอยู่
อะไรเงียบก่อน
กระสุนหมด
มึงขับรถยังไงให้มันลบวะ
ตอนแรกอ่ะกูจะเติมมันใช่ปะหนึ่งอาชีอ่ะกูรู้สึกว่าเออ
โหลใครใครมารับได้บ้านรถติด
ไอ้โบ้น่ะคนหนึ่งมือว่างไป
ไอโบส่งโลมาหนึ่งหกสามเจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ด
ได้
ไอพี่ไรรู้ไหมว่าไอ
พี่เกดยังอุ้มอยู่ใช่ไหมพี่เกดยังอุ้มอยู่ใช่ไหมตัวปืนอ่ะ
กูน้องชายกูเฮียโทรมา
พี่เกดยังอุ้มสองบูใช่ไหมพี่สี่บูใช่ไหมพี่
กูกับมันเพิ่งไปเจอกันนะ
พี่เกตพี่เกต
ฮัลโหลอยู่ไหม
กูว่าจงใจ
พี่เกดพี่เกด
น่าจะ
ไปมีมี
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคครับโอเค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 
อยู่ใช่ป่ะพี่เกตอ่ะ
อยู่
อยู่อยู่
อยู่อยู่สี่บู
โอเคมามา
สวยสวย
สวย
แล้วมีใครนอกจากพี่เกดอีกปะมีใครนอกจากพี่เกดอีกปะ
มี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 เยอะ
โอเคโอเคสวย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 
พี่ไร
ไอ้จบจบแน่
ไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอาให้ไหวมึงไหวมึงฟังกูไหว
ชิวชิวชิว
ชิวชิว
ชิวจัดชิวจัด
นะบอลเราอุ้มเหลือหนึ่งนาที
แต่ว่าน้อง
สวยมากน้อง
ได้ทำพี่พี่ติม
ดุมดุมยิ้มยิ้มฝรั่งไงเนาะ
พี่ไรหอนะ
จบไปดีนะ
ตามมึงไม่ใช่เหรอ
สวยสวยสวย
อันนี้ปืนป่ะอันนี้ใช่ปืนป่ะ
นี่อันนี้ตัวแหกปากตัวแหกปากตัวไว
หลวดหลวดไล่โคเคนเยอะหลวดหลวดไล่โคเคนเยอะนะหลวดไล่โค
ไอโคเคนนะโคเคนนะอย่า
ยื้อไว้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 คนที่อยู่โคเคนยื้อไว้
ใครชนกู
โคเคนมึงขึ้นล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 ง
มาเหินมาไม่เห็น
ขึ้นลงไปเลยเกมยาก
ขึ้นลงนะขึ้นลงนะอย่าเอาอย่าขับถนนปกตินะ
ใช่ใช่พี่ผมเองผมเองผมกำลังไปรับไอโบไอโบเองอยู่ปะ
พี่ไอ้พ่อ
ที่มันออกรถจินรีบไปเลย
เปลี่ยนเรื่องเลยนะไอ้สัตว์
อะไรพี่ขับเหินมาชนผมเองนะอาจจะอุ่นเธอ
เลนไหนเนี่ยมึงขับเลน
ไอโคเคนอยู่ไหนเดี๋ยวกูไป
สวยสวยสวย
สวย
สวยเอานี่พี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา
หลวดหลวดหลวดสองคันหลวดสองคัน
ช่วยอยู่เราช่วยอยู่ไม่ต้อง
เออ
สวยต่ออีกต่ออีก
เอาอีก
ไปไปไปต่อต่อต่อ
โอ้จินเย่
งิกเงี้ยว
อีกได้ไหมไหลอีกได้ปะ
งิงเงี้ยวทำไมกูเห็นปืน
ไม่
อีกอีกหกอีกนี่ไม่เกินยี่สิบมีอีกนะ
ไอ้ตอนนี้อุ้มอยู่บ้าง
ห้าทีโอพี
อุ้มเคชนอยู่
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
เออโอ้ย
ไปอีกไปอีก
มึงจบแน่ไอ้สัตว์
ไปว่าวไปแล้วไอ้แล้วเคสไอ้หลุยเออกี่โมงใครห่อจ๊ะ
เกินยี่สิบมั้งใช่ไหม
ทำไมเรา
ร้อยสิบเก้าป่ะ
พี่อ่ะ
พี่แจ๊ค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 อิสรีปะปะ
อิสบีปะปะสวย
เลยสวย
อิสริปะปะอิสริปะปะฮัลโหลฟังเพื่อนกัน
เฮ้ยไม่ฟัง
เงียบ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 
ของใครของเขา
พวกมันมั้งที่เรามีเหรอสู้
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไล่อยู่
ต่อต่อใครพูด
ยื้อไว้เขาเคนยื้อไว้เขาเคนยื้อไว้ไม่ต้องเรียกเพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้
ยอดเลยพี่บนยอด
เออยื้อไว้ยื้อไว้ไม่ต้องเรียกเพื่อน
ลงไปเลย
อยู่อยู่อยู่เยอะมาก
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้
เออดึงตำรวจไว้เพื่อนดึงตำรวจไว้เพื่อนดึงตำรวจไว้พี่เกตพอ
มึงเก่งมากเว้ย ดี เอ็ม จี
ไอ้ฮัลโหลของผมตบปืนนะ
เกี่ยวใครอยู่
เก่งมากยิงเดียว
เพื่อนไปพาวหน่อยฮัลโหล
ทำไมทำไมเราถึงแบบ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
เราเหลือกี่เคสเหลือกี่เคส
เหลือพี่เกตก็จบแล้วเหลือพี่เกตก็จบแล้วเหลือพี่เกตก็จบแล้ว
แล้วเคสของของพี่เหลือกี่โมงอะแจ็คที่เองห่ออะ
ไอ้ของพี่
ไม่เกินที่เก้าป่ะ
ของผมสองนาทีสองนาที
เออแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่เกตใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็เออแล้ว
เคของพี่ไอหลุยของพี่ไอหลุยของพี่ไอหลุย
ของไอ้หลุยน่าจะประมาณยี่สิบนิดๆพี่พี่เกต
พี่เกตที่
ห้าทีพี่
อ๋อยี่สิบนิดใช่ปะ
บนยอดยังอยู่ปะ
ไอ้ของผมสอง
ยังอยู่ผมยังอยู่พี่ตั้มผมยังอยู่ขอเคไหนตำรวจไล่เขาไล่ลงไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรกูกำลังมาถ้ากูมามันจบกูมีปืน
ไอเมโลเมโลเองอุ้มเองห่อเคสไอหลุยมาให้พี่ใช่ปะ
ไม่ใช่พี่ผมห่ออีกเคสหนึ่งไอ้ที่ให้ไปก่อนหน้านี้เคสไอ้หลุย
เท่าไหร่ของหลุยยี่สิบเท่าไหร่พี่
ของหลุยเหรอ
ของ
หลุยน่าจะประมาณ
มึงล่วงปะเนี่ย
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
ใช่หลุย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 ช้าสุดเลยพี่เกตหลุยช้าสุดเลยพี่หลุยช้าสุดเลย
เล่นอยู่
พี่เกตของผมสองบูมเหมือนกันพี่อุ้มปืนอยู่
สวยสวย
ฟิกสวยฟิกน้องชาย
อุ้ยฟิกแม่งยอดเลยว่ะน้องพี่
ฟิกมึงทำดีจัดน้อง
มันแจกแจกปากกอไปมันก็เอากลับคืนมาได้วะ
เคได้ชุนสองนาทีเคได้ชุนสองนาที
โอเคโอเคโอเค
กูเออนะแม่งด่ากูยับเลย
รอฮีมาแล้วมาแล้วไหน
อิสตอรี่ปะปะ
ตามอยู่ด้วยโอเคไอ้ผมเหินอยู่อะพี่ตั้มหาดิ
ไม่เกินนาทีของผมนาทีนะ
แพ้แล้วไม่ยอมรับชนะก็คือชนะครับอ้างอะไรไม่ได้อยู่แล้วชนะก็คือชนะครับคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอยู่แล้วฮะ
โอเคพี่ครับ ครับพี่
ถ้าคนแพ้มีสิทธิ์พูดโลกนี้ก็ไม่มีใครชนะแล้วครับผมบอกให้
วันนี้แชทขอบคุณนะครับ stream ยาวเลยเก่งมากครับกินน้ำพักผ่อนนะแจ็คกี้เก้า อาร์ โอ
ไม่เอาชุนไม่ได้เอาชุนไม่ได้
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
พี่แจ็คพี่
มึงอย่าบอกใครนะไม่มึงมึงไม่มึงอย่าบอกใครนะโอเคปะมึงอย่าบอกใครนะ